ท้องฟ้าสดใสขนาดนี้ ก็ต้องไปตกช่อนชะโดสิครับ วันที่หนึ่งที่เขาแหลม ช่วงนี้เนี่ยถ้าถามถึงชะโดก็จะมีปลาป่ากับปลาคอก แผนเราก็คือจะไล่ตีปลาป่าไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเจอปลาคอกค่อยตี ผมนี่จำได้แม่นเลยว่า ปีที่แล้วฤดูนี้เนี่ยผมเคยมาตกแล้ว ซึ่งปลาเนี่ยเยอะนะ แต่ฝีมือผมโคตรห่วย ก็เลยได้ปลาน้อยมาก ก็เดี๋ยวมาแก้ตัวปีนี้นะ มาที่หมายแรกเลาะตีปลาป่าไปเรื่อยๆ เจอตัว ผมก็จะใช้เป็นเคิร์มรุ่นใหญ่นะครับ ตีลูดทำระยะไกลๆไปเลย
อื้อหือ
นึกว่าจะอยู่แล้วนะได้มาแค่หญ้าคาดว่าน่าจะเป็นช่อนใหญ่ ผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเหยื่อดีกว่า ใช้เป็นเคิร์มรุ่นเล็กนะ เป็นเหยื่อ two in one เลยจะช่อนก็ได้ชะโดก็ดีเหยื่อตัวนี้สีนี้ผมได้ปลามาแล้วด้วย เป็นสีที่หมดแล้วหมดเลยนะ เพราะว่าจำสูตรไม่ได้ ผมก็ตีไล่ไปเรื่อยๆนะ ตีไปได้ไม่กี่ไม้มั้งมีคอกขึ้น ผมก็เลยต้องเปลี่ยนเหยื่ออีกรอบนึงไปใช้เคิร์มรุ่นใหญ่ คือถ้าแบบงานหลักเลยตีชะโดเนี่ยต้องใช้เคิร์มรุ่นใหญ่นะครับเพราะว่าเป้ามันจะใหญ่กว่าชะโดเนี่ยมันก็จะสนใจเหยื่อตัวใหญ่มากกว่าตัวเล็กนะ พอคอกขึ้นเนี่ยผมก็ตีไปแต่ทุกคนสังเกตนะตอนมันลงเนี่ยมันดูลงไปลึก ผมก็เลยคิดว่าปลาเนี่ยน่าจะอยู่ลึก ก็เลยเปลี่ยนเป็นเหยื่อปลั๊กดีกว่า การตีคอกปลาชะโดเนี่ยบอกเลยว่าเปลี่ยนเหยื่อบ่อยมาก ด้วยความที่คอกชะโดเนี่ยมันย้ายไปเรื่อยนะ เดี๋ยวเข้าตื้นเดี๋ยวเข้าลึก แล้วมันก็ฉลาดมากด้วย ผมได้ตีไปแค่ไม้เดียวเท่านั้นแหละ เหมือนมันจำเหยื่อได้ แบบเอ้ยเหยื่อปลั๊กมีลิ้นแบบนี้ หนีดีกว่า คอกหายไปเลย เจอแบบนี้เราก็ย้ายดีกว่านะ มาหมายนี้นะครับ เน้นที่ปลาช่อน แล้วผมเจอปลาช่อนแบบว่าไซส์ดีแต่กวนโอยมากอ่ะ เดี๋ยวทุกคนดูไม้นี้นะ
อุ้ยปลาช่อนตาม เอาหน่อยดิ เอา
ไม่เอา
โอ้โหทำไมทำแบบนั้นน่ะ
เอ้ย
โอ้โห
เป็นไงกวนป่ะ มีการตามเหยื่อผมมา แล้วก็มาหยุดมองผม แล้วก็ว่ายไป โอ้โห อย่างกวน หมดคำจะพูด จะรู้เยอะเกินไปแล้วไอ้ปลาพวกนี้เนี่ย ผมก็กำลังตีเพลินๆหมายสวยๆเลยนะ ฝนดันจะมาอีก ฝนเนี่ยไม่กลัวนะ แต่กลัวลม ลมดันมาแรง ก็เลยต้องหนีเข้าแพก่อนนะครับ ดีที่มีแพอยู่ใกล้ๆ ลมมาแบบโคตรตึงอ่ะ ก็หวังว่าฟ้าหลังฝนนะครับปลาจะดี พอฝนเริ่มเบานะครับ เราก็ไปลุยกันต่อ ออกไปแป๊บเดียวนะครับ เจอคอกเลย ลมนิ่งด้วย คอกนี้เนี่ยเห็นไกลๆเลยนะครับว่าจิบกลางลูกเลย ก็ถือว่าทรงมาดีอยู่ ผมก็ตีเลยคอกไปนิดเดียวนะครับกาแบบว่ายั่วๆมันก่อน คอกนี้เนี่ยไม่หายนะครับ ขึ้นให้ตีอยู่เรื่อยๆเลย แต่ก็ไม่มีอาการ ตามเป็นชั่วโมงอ่ะทุกคน คือมันขึ้นสู้ไง ก็คิดว่าแบบมันน่าจะกัดอ่ะ จนมาเจอจังหวะที่มันจิบอยู่ใกล้ๆ
เฮ้ยแม่อยู่ข้าง
อุ้ยแม่อยู่ข้างๆเลย
ใช่แม่มันเหรอวะ
ใช่เออตัวจิ๋วเลยนะ
เออจริงเหรอไม่ใช่มั้ง
คือผมมาใส่แว่นโพลาไรซ์นะ เห็นชัดมากตัวลายๆ แต่ไซส์โคตรเล็ก ถ้าจะให้เห็นภาพก็คือ มันน่าจะใหญ่กว่าปลาช่อนตัวนี้แค่นิดเดียวอะ่ะ เห็นแล้วแบบโอ้โห นี่ตามตั้งนาน เราตามตัวแค่นี้อยู่เหรอเนี่ย ก็ย้ายสิครับ รออะไร ก็ไปตีอีกประมาณ สองสาม คอกนะ แล้วก็มืด สรุปวันนี้ไม่เจอคอกมีอาการเลย กลับแพไปนะครับ